รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย บริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่น โดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด คลินิกบ้านคุณสุข พร้อมสนับสนุนการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทยสู่ทุกชุมชน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสต รายการที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทยกับดิฉัน ดรนายค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปยังเมืองสองแควหรือจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราไปฟังวิสัยทัศน์ของท่านนายกมนชัยในภารกิจการถ่ายโอนรพสตไปชมกันค่ะ
ครับผมมนชัยวิวัฒนาถนายกการบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับที่ถ่ายโอนมายังการบริหารส่วนจังหวัดทุกๆแห่งเนี่ย เราก็มีความปรารถนาที่อยากจะมาดูแลพี่น้องประชาชน โดย มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรองรับในการบริหารก็ดีการพัฒนาก็ดีรพสตให้มี ศักยภาพที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ นะครับซึ่งในเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผมเองมีนโยบายที่อยากจะให้รพสตทุกแห่งที่ถ่ายโอนมาจากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แห่ง นะครับทั้งหมดถ่ายโอนมาเพียงแค่สี่สิบเจ็ดแห่ง ทุกแห่งต้องมีความทันสมัย ทันสมัยนั้นหมายถึงนำ คนที่มี การอัปเดตข้อมูลตลอด นะครับหรือแม้แต่การพัฒนาตนเอง นะครับเรื่องของ material เรื่องของ อุปกรณ์นะครับที่จะใช้ในการบริการพี่น้องประชาชนก็ต้องทันสมัย นะครับซึ่งผมเชื่อมั่นว่าศักยภาพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกแห่งเนี่ยมีศักยภาพที่ที่เพียงพอ นะครับ นี่ก็คือหลักการกระจายอำนาจนะครับที่ที่อยากจะให้ท้องถิ่นมาดูแลประชาชนใกล้ชิดขึ้น เพราะเราอยู่กับประชาชนอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นปัญหา นะครับ ว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีปัญหาอะไร ถ้าเราสามารถที่จะไปซบไปไปแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้เนี่ยมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนสบายอกสบายใจ เปรียบเหมือนเราเวลาเราป่วยนะเราไปหาหมอเราก็อยากได้การบริการที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ตรงเป้า นะครับไม่ไม่ต้องหว่านแห คือการมีมี เจ้าหน้าที่บุคลากรที่พร้อมสรรพและมีเครื่องไม้เครื่องมือที่แก้ไขปัญหาได้ นะครับก็เราก็เชื่อทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นเรามากขึ้น คือปัญหาการถ่ายโอนเนี่ยมันจะมีอะไรเรื่องคน คือคนที่มาปฏิบัติหน้าที่ในรพสตก็ก็ยังมีมีที่ขาดนะครับ ขาดนั่นหมายถึงว่าเขามีกรอบอัตรากำลังมี เอส เอ็ม แอล นะครับตามอัตรา กรอบก็ยังไม่ไม่ไม่ไปตามกรอบขอแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังยากเลย นะตอนนี้แต่เราก็พยายามหาวิธีการแชร์ริ่ง คนที่อยู่ใน ที่มีความสามารถอาจจะต้องไปช่วยแต่ก็พยายามรับรับคนมาเพิ่ม เรื่องงานเรื่องงบประมาณนี่สำคัญ ลำพังองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกแห่งเนี่ยเชื่อว่าทั่วประเทศมีจะมีปัญหาหมดถ้ารับคนมามาก ปัญหาเรื่องงบประมาณเนี่ยมันก็จะ ไม่เป็นไปตามกฎหมายคือว่าให้ รายจ่ายประจำของ อบจ ของท้องถิ่นทุกแห่งไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ นะครับเมื่อมีปัญหาเหล่านี้ มันก็ทำให้ติดขัดเรื่องระเบียบอีก นะครับดังนั้นเองเนี่ยทางรัฐบาลเมื่อส่งคนส่งงานมางบประมาณต้องมาด้วย อย่างเช่นค่าบุคลากรนะครับการพัฒนารพสตในในระดับภาพรวม นะครับว่าอาจจะทำเป็น ศูนย์อำเภอนะครับแต่ละรพสตอาจจะมีศูนย์อำเภอเพื่อที่จะ คอยแชร์เรื่องข้อมูลข่าวสารช่วยเหลือดูแลกัน นะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้านะครับ ก็ก็อย่างที่วิสัยทัศน์ที่บอกว่าในเรื่องของความทันสมัย การบริการสะดวกรวดเร็ว นะครับ ทำอย่างไรให้เกิดเกิดความสะดวกรวดเร็วมันก็ต้องประกอบด้วยคนที่มีความพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาบริการประชาชนเรื่องสุขภาพ นะครับพร้อมกับงบประมาณนะต้องมีงบประมาณที่เพียงพอ นะครับแล้วก็การมีหมอประจำครอบครัวเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะทำให้เกิดขึ้น นะครับวันนี้เราก็มีการจ้างหมอโดยโดยอบจเองนะ นะครับจ้างหมอโดยอบจเองเพราะว่าทนรอไม่ได้ นะครับสุขภาพพี่น้องประชาชน ถ้าพี่น้องประชาชนได้รับการดูแลที่ดี นะครับ เราก็มีความสบายใจ แล้วก็นโยบายเรื่องการ ป้องกันส่งเสริมเนี่ย สำคัญ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยามากมาย ซื้อเอาแล้วก็เอาไปเผื่อไว้กิน กินแล้วก็กินไม่หมดก็ทิ้ง นะครับอันนี้ก็สูญเสียโดยใช่เหตุดังนั้นเองเนี่ยอยากจะให้รัฐบาลหันมาให้ความสนใจในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันให้มากที่สุด แต่เมื่อถ่ายโอนมาแล้วเนี่ย ความแตกต่างนะครับในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ยเขามีความก้าวหน้ามากขึ้น ไวขึ้น มีตำแหน่งรองรับมากขึ้น นะครับ แล้วก็ อีกประการหนึ่งการเป็นท้องถิ่นเนี่ยที่สำคัญคือทำงานส่วนใหญ่จะทำงานอยู่กับบ้าน บ้านหมายถึงว่าถิ่นที่เขาเกิดอย่างเช่นคนที่อยู่ในพิษณุโลกก็จะย้ายภูมิลำเนากลับมา ขอโอนย้ายกลับมาทำงานในพิษณุโลกนี่คือท้องถิ่นนะไม่รวมเฉพาะรพสตนะครับหมายถึงว่าในส่วนงานอื่นๆด้วยเขาก็พยายามที่จะขอย้ายกลับมา คือการที่อยู่ในท้องถิ่นทำงานในท้องถิ่นเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรสังคมมีความสุข พ่อแม่พี่น้องอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในในพื้นในในบ้าน อันนี้เป็นเป้าหมายหนึ่งที่มันแฝงอยู่ที่เราเองเนี่ย อาจจะคิดหรือไม่ได้คิด ถ้าได้มีโอกาสกลับมาท้องถิ่นก็เหมือน ลูกมาดูแลพ่อแม่มาดูแลญาติพี่น้อง นะครับแล้วตกเย็นมาเจอเจอหน้ากันในสังคม นะครับสิ่งเหล่านี้ ถ้าถ้า ทุกท่านนะครับที่มีความปรารถนาที่อยากจะถ่ายโอนมายังท้องถิ่นเนี่ยเรายินดีเสมอที่จะ รับทุกๆท่านด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ช่วงหน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปฟังแนวคิดดีๆและวิสัยทัศน์ของท่านที่ปรึกษากองสาธารณสุขอปจพิษณุโลกเราไปชมกันนะคะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่นโดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด ก่อนที่เราจะไปลงพื้นที่รพสตของจังหวัดพิษณุโลกเราจะไปฟังแนวคิดและวิสัยทัศน์ดีๆในภารกิจการถ่ายโอนรพสตจากที่ปรึกษากองสาธารณสุขอปจพิษณุโลกกันค่ะ
ผมนายแพทย์บุญชัยธีรการครับ เอ่อเป็นที่ปรึกษาของกองสาธารณสุขของอบจพิษณุโลกครับ ครับ คือผมคิดว่าการที่รพสตเนี่ยถ่ายโอนมาอยู่กับท้องถิ่นเนี่ยความจริงเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะปรับเปลี่ยนเพราะว่าจากเดิมตอนรพสตอยู่ในอยู่ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มันอาจจะมี ความลำบากในการทำงานในบางเรื่อง แล้วก็การจัดการในบางเรื่องที่ไม่สอดคล้อง ขณะเดียวกันเนี่ยทางทาง รัฐบาลโดยก่อนหน้านี้เนี่ยได้ได้ ผลักดันในเรื่องของพระราชบัญญัติ ระบบสุขภาพปฐมภูมิออกมา ซึ่งตัวพระราชบัญญัตินั้นเนี่ยกำหนดแนวทางของการทำงานด้านปฐมภูมิ ให้กับทั้งทั้งทุกภาคส่วนในประเทศ งั้นผมเห็นว่าถ้า เราอาศัยโอกาสนี้อาศัยโอกาสที่ถ่ายโอนภารกิจมาอยู่ท้องถิ่นใกล้ชิดกับชาวบ้านมากขึ้นใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นเนี่ยเราดำเนินเรื่องในการแก้ไขปัญหาอยู่ สองสาม ประเด็นที่สำคัญ ประเด็นสำคัญอันแรกคือประเด็นเรื่องของ ระบบบริการ ต้องปรับปรุง ระบบบริการจากเดิมเนี่ย เราไปเน้นที่ การดูแลโรค มากกว่าดูแลคน ถ้าเราเปลี่ยนให้การดูแลสุขภาพเป็นดูแลคนทั้งคน แล้วไม่ไปดูแลรายโรคคนนั้นป่วยเป็นนู่นเป็นนี้แต่ดูแลคนให้คนนั้นมีสุขภาพดีนั่นคือทำในเรื่องของส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้มากขึ้น ดีกว่าไปเน้นเรื่องรักษาโรคเมื่อป่วยแล้วอันนี้คือจุดที่สำคัญนะครับถ้าเราทำเรื่องนี้ได้ สิ่งที่สำคัญที่ตามมาก็คือจะต้องเปลี่ยนรูปแบบของการให้บริการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานของคนในรพสต รูปแบบของการทำงานจากเดิมเนี่ย คนแบ่งตามงาน งานเช่นแบ่งเป็นงาน เอ่อ เอ็น ซี ดี งานไข้เลือดออกคนก็ไปมุ่งเน้นที่จะจับงานของตัวเองให้ดี แต่ถ้าเราเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นทำงานเป็น รับผิดชอบคน แบ่งพื้นที่หมู่นี้หมู่นี้ของคนนี้คนนี้ต้องไปดูแลคนทุกคนในหมู่นั้น ให้ดีให้ไม่ป่วยให้สุขภาพแข็งแรงอันนี้เรียกว่าเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ในอีกเรื่องหนึ่งของประเด็นที่ว่าเรื่องของการการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานรูปแบบของการทำงานบริการก็คือการประเมิน การประเมินก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้ตัวชี้วัดเยอะมาก ทุกคน ทำงานเพื่อตัวชี้วัด สปสช.จ่ายเงินก็กำหนดตัวชี้วัดมาแล้วให้ให้ทำงานไล่ล่าเหมือนเล่นเกมเก็บไอเทมอ่ะ แล้วก็ไล่หาเพื่อเอาไปแลกกับเงิน แต่ตัวชี้วัดเหล่านั้นมันเป็นตัวชี้วัดปลีกย่อยเยอะแยะไปหมด เราต้องเปลี่ยนตัวชี้วัดจากตัวชี้วัดย่อยๆเหล่านั้นไปเป็นตัวชี้วัดที่เราเรียกว่าตัวชี้วัดแบบองค์รวม มีบ้านที่สุขภาพดีโดยไม่ป่วยเลยกี่บ้านกี่บ้านกี่หลังคาเรือน ตอบไม่ได้ มีคนที่สุขภาพดีอยู่กี่คน มีเด็กที่พัฒนาการดีอยู่กี่คน ตอบไม่ได้แต่พอถามว่ามีเบาหวานกี่คนรู้ เพราะว่าตัวชี้วัดไปเจาะเรื่องโรคไปเจาะเรื่องลายลายลายชิ้น แทนที่จะเป็นลายองค์รวมว่า เรามีคนดีอยู่กี่คนแล้วเราจะจัดการยังไงกับคนที่สุขภาพไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า จะต้อง ดูแลจัดการปรับปรุงและผมเชื่อว่าการถ่ายโอนภารกิจมาเนี่ยมันสามารถทำได้ ประเด็นสำคัญประเด็นที่สองก็คือเรื่องการเงินการคลัง ที่ผ่านมาการเงินการคลังเนี่ยเราจ่ายเป็นรายหัวประชากรไปที่ ที่เรียกว่าสปสช.เป็นการจ่ายเป็นรายหัวดูแลสุขภาพแต่รายหัวที่ดูแลสุขภาพเนี่ยมันดูแลตั้งแต่ปฐมภูมิทุติยภูมิและก็ตติยภูมิคือตั้งแต่ ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคไปจนถึงป่วยหนักป่วยสูง มาเงินมาก้อนหนึ่ง เงินเนี่ยผ่านไปทาง โรงพยาบาลเรียกว่าครับ แล้วรพสตเนี่ยอยู่ปลายสุดของตรงนั้น เงินส่วนใหญ่มันก็เลยเทไปที่ด้านการรักษา เงินที่จะไปใช้ในการส่งเสริมสุขภาพคนให้ดีไม่ป่วย ไปป้องกันโรคมันก็เลยเป็นเงินส่วนน้อยในเงินก้อนใหญ่ ต้องเปลี่ยนระบบการ จ่ายเงินตรงนี้เป็น จัดสรรเงินรายหัวประชากรต่อปฐมภูมิ แปลว่า ทุกกองทุนหลัก ข้าราชการ ประกันสังคม สุขภาพทั่วหน้าเพื่อประชาชนของ ยู ซี เนี่ยนะครับต้องจ่ายค่าหัวว่า หนึ่งหัวประชาชนที่จะต้องดูแลเป็นเงินเท่าไหร่แล้วจ่ายไปแล้วให้รพสตเนี่ยเขาเอาเงินนะไปดูแลสุขภาพประชาชนให้ดี ถ้าป่วยก็ส่งต่อแล้วส่งต่อต้องไม่ตามจ่ายประสบการณ์คือตามจ่ายแล้วเจ๊ง โรงพยาบาลใหญ่เนี่ยไปตามจ่ายโรงพยาบาลสูงขึ้นไปเนี่ยเจ๊งหมด ประสบการณ์สอนให้รู้ว่าเราต้องไม่ตามจ่ายถ้าเมื่อไหร่ส่งต่อไปถือว่าเป็นทุติยภูมิไม่ต้องตามจ่ายอันนี้คือเรื่องการเงินการคลัง เรื่องที่สามคือเรื่องคน เรื่องคนเนี่ยผมคิดว่า เอ่อเราต้องจัดให้มี บุคลากร ครอบคลุมในวิชาชีพมากขึ้น มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนละ เปลี่ยนคือแพทย์ควรจะลงไปลึกไปถึงดูแลในระดับตำบลในระดับพื้นที่ได้ละ แต่เรายังกักแพทย์ไว้ที่อำเภอ นั้นการจัดอย่างนี้เป็นต้นการจัดทันตแพทย์ลงไปดูระดับพื้นที่การจัดวิชาชีพอื่นๆที่จำเป็นกายภาพบำบัดเป็นวิชาชีพที่สำคัญมากเพราะว่าผู้สูงอายุมากขึ้น งานด้านด้านกายภาพบำบัดมีความจำเป็นมากขึ้นหลายวิชาชีพเป็นวิชาชีพที่จำเป็นที่ต้องไปอยู่ในระดับพื้นที่แต่ปรากฏว่าการถ่ายโอนภารกิจมา หรือแม้กระทั่งกระทรวงสาธารณสุขเองที่ทำอยู่เดิมไม่มีหน่วยไม่มีวิชาชีพเหล่านี้ลงไปข้างล่างต้องจัดว่าจะทำอย่างไรให้มีวิชาชีพที่ครอบคลุมมากขึ้นแต่การจัดวิชาชีพให้ครอบคลุมมากขึ้นเนี่ยก็ต้องไม่ใช่ผลักภาระให้กับท้องถิ่น เพราะว่า งบประมาณในการทำตรงนี้มันไม่เพียงพอท้องถิ่นไหนที่จะทำให้ได้ครบทุกอย่างตามพรบ ระบบสุขภาพปฐมภูมินะก็ไปไม่รอดเพราะฉะนั้นรัฐบาลกลางโดยกระทรวงสาธารณสุขที่รับผิดชอบต้องต้องเอาให้แน่ว่าจะจัดการยังไงเรื่องเรื่องวิชาชีพที่สำคัญจะเอายังไงวิชาชีพไหนที่จะต้องให้ท้องถิ่นจัดการเองวิชาชีพไหนที่ต้องอยู่ในมือ ของกระทรวงสาธารณสุขแล้วดำเนินการ ผมคิดว่า สามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่สำคัญคือเรื่องการจัดระบบบริการ ปรับปรุงระบบบริการใหม่การเรื่องเรื่องของการเงินการคลังต้องจัดการใหม่แล้วก็เรื่องการบริหารบุคคลการจัด ทรัพยากรบุคคลเพื่อลงไปดูแลสุขภาพประชาชนต้องจัดการใหม่ผมคิดว่าทั้งสามเรื่องนี้ปรับปรุงได้เนี่ยจะทำให้ โอกาสของสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ อบจ.ของทุกแห่งเนี่ยหรือท้องถิ่นอื่นเนี่ยนะครับสามารถที่จะดำเนินการไปได้ด้วยดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะนายแพทย์บุญชัยท่านได้ให้แนวคิดในภารกิจการถ่ายโอนที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะช่วงหน้าเราจะไปลงพื้นที่รพสตกันค่ะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่นโดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด ช่วงนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่เยี่ยมชมรพสตวงค้องอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกกันไปกันเลยค่ะ
ชื่อสมประสงค์พุทธวงศกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวงค้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกครับ วิสัยทัศน์ของเรานะครับ เราใช้ตัวเดียวกับกองสาธารณสุขนะครับ ซึ่ง มีว่ารพสตทันสมัย ประชาชนสุขภาพดี มีหมอประจำครอบครัว ผู้ให้บริการ มีความก้าวหน้าสง่างามครับ เปลี่ยนแปลงนะครับผมเองเนี่ยได้ทำโครงการนำร่องเรียกว่าวงคล้องโมเดลนะครับเราได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาระบบบริการสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ของเรานะครับในด้านการบริการเนี่ยเราจะบริการในระดับปฐมภูมินะครับครอบคลุมทั้งห้าด้านนะครับเชิงรุกของเรานะครับเนื่องจากเราทำเป็นโครงการนำร่องเนี่ยเราก็จะดำเนินการเชิงรุกโดยที่จากเดิมประชากรที่จะมาหาเราเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย คนซึ่งจะแน่นไปหมดเลยเต็มบริเวณที่จอดรถเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ปัจจุบันนี้เราได้ขยับการทำงานเคลื่อนไปในชุมชนโดยที่ชุมชนที่หนึ่งเราออกกำหนดว่าวันนี้นะครับชุมชนที่สองวันถัดไปสามถัดไปทำให้เกิดลดความแออัดของที่สถานบริการได้แล้วทีมที่ออกไปก็จะมีทั้งแพทย์พยาบาลทันตกรรมพยาบาลก็มีนักสาธารณสุขก็มีนะครับครบทุกวิชาชีพนะครับตรงนี้หาอุปสรรคอย่างที่เราเจอนะครับในช่วงระยะแรกคือเรื่องข้อกฎระเบียบและข้อกฎหมายต่างๆที่เราไม่คุ้นเคยนะครับเราคุ้นชินอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขผมเองอยู่กับสาธารณสุขมาสามสิบปีนะครับก็เลยคุ้นชินกับระเบียบเดิมแต่พอไปอยู่กับท้องถิ่นต้องศึกษากฎระเบียบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งในระยะแรกเนี่ยทำให้เราสะดุดบ้างนะครับแต่ในช่วงระยะหลังนะครับทุกอย่างได้รับการแก้ไขทั้งทางจากทางอบจเองหรือก็ทางกรมที่เราทำหนังสือหารือไปก็ได้รับการแก้ไขตอนนี้ปัญหาทุกอย่างค่อยๆลดน้อยลงลงมาเรื่อยๆนะครับลดลงตามลำดับเลยนะครับอันนี้คือคือปัญหานะครับครับความจริงแล้วโครงการวงคล้องโมเดลของเรานะครับเราทำไว้ครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพแพทย์แผนไทยแล้วก็ทันตแพทย์ซึ่งทางกองสาธารณสุขเนี่ยกำลังรับสมัครด้านทันตแพทย์ให้เราอยู่นะครับแล้วเภสัชเราก็ตอนนี้ได้มาละนะครับก็จะส่งมาประจำที่นี่นะครับเรื่องอุปกรณ์ต่างๆอาคารต่างๆเนี่ยผมได้ทำแผนเข้าแผนห้าปีของอบจไว้แล้วแต่ที่ช้าเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ระหว่างการขอใช้ที่ดินกับธนรักษ์ทำให้ยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะครับตอนนี้ได้เพียงแค่ซ่อมแซมที่ว่ามันชำรุดนะครับแต่ในด้านโครงสร้างต่างๆเนี่ยเมื่อขอได้สำเร็จเราก็ผมมั่นใจว่ายังไงก็จะต้องพัฒนาได้ตามแผนของอบจครับผม ด้านความเชื่อมั่นนะครับผมเองเนี่ยถ่ายโอนมาเป็นเวลารวมแล้วตัวกลมๆเลยคือสิบสี่เดือนนะครับสิบสี่เดือนเนี่ย ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเรื่องคนเรื่องของ ผมลืมเมื่อกี้ผมลืมพูดเรื่องของของเนี่ยเรามีระบบ Hot เอ็กซ์ พี on Cloud ซึ่งสามารถใช้เราออกหน่วยเชิงรุกเนี่ยเราสามารถใช้ได้ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะในสถานที่หรือนอกสถานที่อันเนี้ยสิ่งที่เราได้มานะครับผมมั่นใจว่าการถ่ายโอนมาเนี่ยต้องดีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเรื่องความก้าวหน้าของผู้ให้บริการเองผู้ให้บริการที่อยู่รพสตเนี่ยเมื่อให้บริการได้เต็มที่ประชาชนได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ ก็ส่งผลให้เจ้าหน้าที่เราอ่ะ มีความก้าวหน้าทั้งในระดับอาวุโสและชำนาญการพิเศษหรือยิ่งกว่านั้นคือถ้ามีความสามารถ มีโอกาสก้าวถึงเชี่ยวชาญได้เช่นกันนะครับอันนี้ขอเชิญชวนนะครับในระยะเวลาสิบสี่เดือนผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผม
สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่จังหวัดอะไรกับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสตรายการที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทย ติดตามชมกันทุกวันอาทิตย์เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีอย่าลืมติดตามชมย้อนหลังทุก อี พี ได้ที่ YouTube Channel พิมพ์ REFORM พลิกโฉมรพจุดสตจุดสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ